เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Modern Warship กันอีกแล้วนะครับหรือว่าเรือรบสมัยใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงเหมือนกันก็ถ้ารวมคลิปปกติเนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่สามได้แล้วนะครับที่มาพูดปกติแบบรีวงรีวิวอะไรแบบนี้นะครับผมน่าจะเป็นคลิปที่สามนะหรือว่าสองกันนะน่าจะสามแหละเพราะว่าหลังจากเรียนเลิกหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพักน่าจะดีกว่าแล้วก็เลยมาอัดวันพุธแทนนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับสำหรับคนที่ยังเล่นอยู่แล้วก็ยังอยู่ในระดับ tier สองอยู่อะไรแบบนี้ก็จะมาแนะนำเรือลำหนึ่งนะครับก็คือลำนี้นี่เองนะครับผมลำนี้มีชื่อว่า อ่านยากเหมือนกันนะเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะ ไอ ที คาไค ไอ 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 สำหรับเรือรบลำนี้นะครับ Caio Duilio นะครับเป็นเรือพิฆาตสัญชาติอิตาลีนั่นเองนะครับถามว่าในตอนต้นคลิปเนี่ยทำไมผมถึงเลือกแนะนำลำนี้นะครับในการเล่นใช้ฟาร์มใช้อะไรแบบนี้ในช่วงระดับ tier สองนะครับก่อนขึ้นเลเวลสิบห้าซึ่งตอนนี้
ถึงผมจะพูดแบบนั้นผมก็ยังไม่ถึงเลเวลสิบห้าสักที
ถามว่าทำไมถึงแนะนำนะครับก็ลำนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนจะเป็นเรือพรีเมียมอะไรแบบนี้ในเกมปกติทั่วๆไปอย่างอ่า World of Tanks Warthunder อะไรเงี้ยก็จะมีพวกรถถังพรีเมียมอะไรเงี้ยที่บวกค่าประสบการณ์หรือว่าค่าวิจัยต่างๆที่มากกว่าเรือปกติหรือว่ารถถังปกติอะไรแบบเนี้ยนะครับลำนี้ก็เหมือนกันนะครับผมมี buff อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเงินกับทองนะนี่ไงด้านขวาและที่สำคัญเลยนะครับการที่เราจะปลดล็อกเรือลำนี้ได้เนี่ยมันก็ราคาไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ทองเท่านั้นไอ้ทองด้านบนเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถหาทองได้จากการเล่นแล้วก็การทำ quest รายวันหรือว่าการเติมอะไรแบบนี้ก็หาได้นะครับการดูวิดีโออะไรไอ้ข้างๆหน้าจอเนี่ยด้านขวาเนี่ยได้เลยนะครับผมได้ทุกวันอยู่แล้วคือถ้าเราหาดีๆเนี่ยก็อาจจะได้มากกว่าห้าร้อยทองต่อวันเลยก็ว่าได้อะไรแบบนี้นะครับผมแถมทองในเกมนี้เนี่ยยังหาตามพวก login รายวันได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าผมหา หาหน้า login ไม่เจอ <laughs> ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนหรือว่ามันไม่มีโอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเรือพวกเรือพรีเมียมอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจุดเด่นสำคัญเลยนะครับต่อให้เรือมันจะมี buff แค่ไหนถ้ามันเล่นไม่สนุกเนี่ยมันก็จะเล่นได้ไม่นานใช่ไหมแต่ว่าลำนี้นะครับมีปืนถึงสามกระบอกสามป้อมปืนนะครับก็คือเราสามารถติดปืนแรงๆไปเนี่ยแล้วก็ไปยิงพวก bot หรือว่าพวก player อะไรแบบเนี้ยก็ทำ damage ได้มากพอสมควรเลยไม่ได้มากพอสมควรดิมากชิบหาย สำหรับอาวุธอันแรกนะครับเป็นจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำนั่นเองนะครับผมผมติดเจ้าตัว เอส เอส เอ็ม เจ็ดร้อย เค ซี Star ไปนะครับเพราะว่า จรวดอันนี้เนี่ยใช้เล่นฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่า ตอนที่เรายิงไปหนึ่งชุดยิงเนี่ยมันจะยิงออกมาทั้งหมดสองลูกนะครับก็คือว่า missile ที่แรงกว่านี้มีไหมถามว่ามีไหมก็มีครับก็อย่างเช่นเดี๋ยวนะ อย่างเช่นขีปนาวุธอันนี้นะครับเป็น พี แปดร้อย ของรัสเซียนั่นเองนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแต่ว่าอันเนี้ย damage อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย เท่านั้นถามว่าทำไมผมถึงเลือกใช้อันนี้นะครับเพราะว่ามันยิงออกมาทั้งหมดสองลูกนั่นเองก็คือว่าไอเกมเนี้ยเวลาถ้าเรายิงพวกขีปนาวุธอะไรแบบนี้ออกไปใช่ไหมมันจะมีโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะใช้ anti-air นะครับผมในการสกัดกั้นของเราได้นะครับผมก็เลือกใช้เป็นสองอันดีกว่าอย่างน้อยเขาก็จะได้ยิงแบบลำบากหน่อยในการสกัดกั้นนะครับก็คือว่าต่อให้เรายิงไป damage แรงแค่ไหนนะครับคือถ้าเรายิงไม่โดนข้าศึกเนี่ยหรือว่ายิงแล้วโดนสกัดกั้นก่อนเนี่ยก็ไร้ประโยชน์นะครับเปล่าประโยชน์อยู่ดีนะครับฉะนั้นเลยผมเลือก ที่มันยิงไปสองอันเนี่ยจะดีกว่านะครับเพราะว่ามีโอกาสโดนมากกว่านั่นเองอะไรแบบนี้ สำหรับอาวุธต่อไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเรือลำนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็คือปืนหลักของเรานั่นเองนะครับปืนหลักของเรือลำนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่เนี่ยสามป้อมปืนเลยนะครับผมก็ต่อให้เราติดป้อมปืนแรงหรือเบาแค่ไหนเนี่ยเวลาเรายิงชุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะออกไปทั้งหมดสาม สามปืนเลยอะไรแบบนี้นะครับผมทำให้เนี่ย damage ในการ burst ของปืนหลักของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยและปืนที่ผมเลือกติดไปนะครับก็จะเป็น เอ เค หนึ่งร้อยนะครับปืนขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก นั่นเองคูณสามเข้าไปก็มหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับผมก็นี่แหละเป็นสาเหตุที่ผมเลือกเรือลำนี้มารีวิวแล้วก็ใช้ฟาร์มในช่วงก่อนถึงเลเวลสิบห้าหรือว่าในระดับ tier สองนั่นเองนะครับ อาวุธอันต่อไปที่เราติดไปได้นะครับก็คือตอร์ปิโดนั่นเองฮอทดอกทะเลเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะได้ใช้มันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงดีคือมันไม่ใช่จุดเด่นหลักของเรือลำนี้นะครับแล้วก็ถ้าเอาไปประชิดเนี่ยก็ไม่ค่อยจะใช่เรื่องสักเท่าไหร่เพราะว่าต้องขอบอกไว้เลยนะครับต่อให้มันมีปืนหลักสามกระบอกเนี่ยเรือลำนี้ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่ในการสู้ประชิดตัวนะครับเพราะว่า defense ของเรือลำนี้หรือว่าการป้องกันของลำนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรเนี่ยเหรอเพราะว่าอาวุธอย่างสุดท้ายของเรือลำนี้นะครับก็คือปืนใหญ่อัตโนมัตินั่นเองนะครับสำหรับปืนใหญ่ที่ผมเลือกติดไปลำนี้นะครับผมเลือกเป็น เอ็ม เค สิบเก้า ไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปืนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับก็ติดติดไปก่อนเอาเอาแค่พอใช้อะอะไรแบบเนี้ยอีกอย่างหนึ่งนะครับในการสนับสนุนการรบของเราเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์อันนี้ด้วยนะครับ เอ เอช หกสิบสี่ Apache นั่นเองนะครับผมก็ก็สำหรับเฮลิคอปเตอร์ในการสนับสนุนการโจมตีของเราในครั้งนี้นะครับผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับฉะนั้นเลยก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนสุดท้ายของเรือลำนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่ม gameplay กันนะครับก็คือแนวทางการเล่นนั่นเองต่อให้เรือลำนี้นะครับมีทั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแล้วก็ปืนหลักทั้งสามกระบอกเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเอาไปเล่นในระยะใกล้อยู่ดีนะครับเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะว่าเรือลำนี้นะครับไม่มีเครื่องยิงลูกระเบิดนั่นเองถามว่าเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับอย่าง Admiral พาเทเลเยฟนะครับจะมี เจ้าเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมาให้นะครับก็คือเอาไว้สู้กับพวกเรือดำน้ำหรือว่าพวกตอร์ปิโดอะไรแบบนี้ได้นะครับในส่วนของเรือลำนี้เนี่ยมันไม่มีมาให้แสดงว่า ถ้าเราโดนตอร์ปิโดล็อกมาเนี่ยเราก็แค่พึ่งโชคเอาอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีการตอบโต้อะไรใดๆนั่นเองเพราะเหตุนี้เลยนะครับการต่อสู้กับเรือดำน้ำเนี่ยเป็นไปได้ยากมากสำหรับเรือเรานะครับนั่นเองนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเราเจอกับเรือดำน้ำเนี่ยเป็นไปได้ก็คืออย่าไปสู้กับแม่งดีกว่าเพราะว่าเราไม่สามารถเคาน์เตอร์เจ้าพวกตอร์ปิโดของมันได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะเลี่ยงนะครับก็คือการเลี่ยงต่อสู้กับเครื่องบินนั่นเองสำหรับเรือเอ่อลำอื่นเนี่ยเขาจะให้พวกเอ่อการป้องกันอากาศยานมานะครับหรือว่าพวก เอ เอ อะไรแบบเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพาเตเลเยฟหรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าลำนี้นะครับเกฟลี่เองนะครับก็จะมีพวก เอ เอ มาให้แต่ว่าลำนี้ไม่มี เอ เอ เลยนะครับผมฉะนั้นเลยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะครับผม ก่อนที่เราจะพูดไปมากกว่านี้นะครับผมก็ไปเริ่มในส่วนของ gameplay กันได้เลยนะครับผมสำหรับ gameplay ของ Caio Duilio นะครับผมจะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนจะตายหรือเปล่าหรือว่าจะรอดกลับไปครับก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลย let's go เอาละครับก็มาอยู่กันในเกมแรกกันเลยนะครับสำหรับเอ่อคิดว่าน่าจะเป็นเกมเดียวด้วยเพราะว่าตอนพูดเปิดคลิปเนี่ยนานไปหน่อยนะครับแต่ว่าดูก่อนว่าอ่าเกมนี้มันจะจบเร็วหรือเปล่าถ้าจบเร็วก็ก็ต่อยเกมแล้วกันแต่ว่าถ้าจบช้าเอ้ยถ้าจบช้าเกินไปก็ก็เกมเดียวแล้วกันก็คืออ่ากะมาเล่นอยู่เกมเดียวอยู่แล้วนะครับก็เลยเลือกโหมด พี วี พี มาปกติเนี่ยถ้าเป็นรีวิวเนี่ยอะไรพวกนี้น่าจะไปเล่นกับบอทน่าจะดีกว่าแต่ว่าอันนี้มามาแบบอ่ะนานๆทีจะมาใช่ไหมนานๆทีจะได้เล่นอะไรงี้ก็ พี วี พี ไปเลยแล้วกัน โอเคครับเจอเรือด้านซ้ายจริงๆจะบอกว่าเรือก็ไม่เชิง <laughs> สรุปว่าเรือหรือเครื่องบินไว้ลำเนี้ย นะครับ ขอไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับก็ใช้สมาธินิดนึง ยิ่งจะเป็นเรือพวกเรือผิวน้ำด้วยนะครับแล้วไอ้พวกนี้มันเร็วกันจังวะ เป็นเรือที่เร็วมากเลยโอเคใช้ missile ไปครับแต่ผมคิดไว้มันไม่น่าจะโดนนะเอาโดน <laughs> โดนเฉยโอเคโดนก็ดีแล้วครับ แล้วก็หลบ missile เขานิดนึง หลบไม่พ้นก็ flare ไปเลยโอเคขนาด flare ยังไม่พ้น ขอเล่น safe safe หน่อยละกันครับพอดีว่าฝั่งนู้นเหมือนเขาจะใช้เรือเร็วจัดการเรือฝั่งนู้นอ่าเรือข้างหลังก่อนแล้วกันครับ แบบเอาชนชนอุ้ยพลีชีพ เขาแลกเลยว่ะ เขาใช้เรือเร็วมาแล้วก็ชนเพื่อนเราไปครับแล้วเขาก็ตายไปด้วยเออต้องแบบนี้ดิสมน้ำสมเนื้อหน่อยแล้วก็ตรงนี้อีกลำหนึ่งครับ เป็นอ่าเครื่องบินเร็ว <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเครื่องบินหรืออะไรเนี่ยเออสงสัยเขาเอามาปั่นแน่เลยครับน่าจะเอามาปั่นแหละปกติผมไม่ค่อยเห็นลำนี้ใน พี วี พี เลยนะ น่าจะเอามาปั่นนะเล่นแบบขำๆอะไรเงี้ยโอเคครับใช้ missile ไป แล้วก็เอ้ยผมลืมปล่อยฮอโอเค ก็ว่าอยู่ ไปครับยิงต่อไปโดนไหมเนี่ยต้องเล็งดักมากกว่านี้อีกเหรอเอามากกว่านี้ก็ได้โอเค แล้วก็โอเคครับเขาชนภูเขาไปแล้วอะไรวะ <laughs> แว้นเองชนเองตายเองงง ผมนี่งงเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเอ่อเข้าปีกซ้ายไปแล้วก็ใช้ Apache Spot เอ้ยไม่ต้อง spot แล้วโอเคครับใช้ เอ จี เอ็ม ยิงเข้าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยปืนเอ่อปืนหลักของเรานะครับปืนหลักด้วยนะ โอเคฝั่งเราเหลือ อ่า carrier สองลำครับผมแล้วแล้วก็เหลือเราอีกหนึ่งลำ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสู้กับพวกนี้ไหวหรือเปล่า แต่ต้องลองดู อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึง โอเค กด flare เลย เพราะว่าเราไม่มี ข้อเสียของเราอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือถ้าเราเจอตอร์ปิโดหรือว่าถ้าเราเจอพวก missile อะไรพวกเนี้ยเราไม่สามารถสู้มันได้เลย นะครับเพราะว่าไม่มี เอ เอ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นปืนรองของเราที่น่าจะช่วยได้เป็น เอ็ม เค สิบเก้า ซึ่งอันนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วหลักๆเลยก็คือหน้าที่ของมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออ่าต่อสู้กับพวกอากาศยานอยู่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่นแล้วกันนะ และตอนนี้ทีมเราตายไปแล้วลำหนึ่งครับ โอเค ไม่น่าจะสู้ได้นะ ผมดูทรงแล้ว โอเค กดฮิวไปครับ แต่ว่าก็ทำให้มันได้มากที่สุดแล้วกัน ถอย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  โอเค ปล่อย missile ไป คิดว่าไม่น่าจะโดน เอ้า โดนเฉย <laughs> ดีแล้วฮะ ดีแล้ว อย่างน้อยก็ทำ damage ให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็โอเค เดี๋ยวหลบหลังไอ้สิ่งนี้ หลบหลังภูเขาภูเขาน้ำแข็งสักหน่อย แล้วก็ถอยถอยมาครับ ใช้ปืนหลักกราดเข้าไป แล้วก็ตามด้วย missile ตามด้วยพวกนี้ โอเคครับ คือชื่ออาวุธเนี่ยมันจะเยอะหน่อยๆ ประเภทอาวุธผมก็จะลิ้นพันหน่อยๆ แล้วก็น่าจะได้สักลำหนึ่งนะ สักลำไหม โอเค สักลำหนึ่งครับ แล้วก็รอ เพราะว่าผมว่าหน้าด้านหน้าเราน่าจะนั่นไง มาละ ไม่น่ารอดแล้วครับ ดูทรง <laughs> ไม่น่ารอดแล้วน่าจะเกมจบไวอยู่มั้ง น่าจะได้อีกสักเกมหนึ่งไหม โอเคครับ ตอร์ปิโดมาละ ผมเตรียมตัวเรียบร้อย นี่คือข้อเสียมันค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะ แต่ว่ามันมันเล่นค่อนข้างที่จะสนุกอะผมว่านะ ในการถ้าแบบมีเพื่อนแท้งให้ด้านหน้าหน่อยๆเนี่ย ก็จะแบบว่ายิงฟรีได้อะไรแบบนี้ แต่ว่าเพื่อนของเรานี่เป็น carrier หมดเลย <laughs> สองลำเลยป่ะเมื่อกี้ โอเคครับ เดี๋ยวต่อยเกมนึงเลยละกันครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เอาเลยครับ ก็มาอยู่กันในเกมที่สองกันเลยนะครับผมสำหรับ Destroyer Italy ลำนี้ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ เป็น พี วี พี ด้วย คืออย่างที่บอกไปว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับ พี วี พี สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราเจอกับเรือดำน้ำหรือว่าเครื่องบินอะไรอย่างนี้ เราแทบจะหมดสิทธิ์ต่อกรได้เลย โอเค เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ ใช้เฮลิคอปเตอร์ที่ยังไม่ได้อัปเกรดใดๆ มันก็จะช้าๆหนืดๆหน่อย ในการ spot ข้าศึกนะครับผม ก็จริงๆถ้ามี เฮลิคอปเตอร์แบบเร็วๆ อย่างพวกออสเปรย์หรือว่าอะไรแบบนี้ค่อยค่อยดีขึ้นมาหน่อย เออจริงๆผมน่าจะน่าจะน่าจะเปลี่ยนมันก่อนที่จะมาเล่นนะเนี่ย โอเคครับ เจอเรือดำน้ำด้วย แล้วก็ผมไม่ค่อยชอบกับเรือดำน้ำสักเท่าไหร่ ฉะนั้นเลยผมจะเล่น safe ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่มั้ง แล้วก็อาริเบิร์กครับ อาริเบิร์กนี่ก็เป็น เรือที่น่าเล่นอีกลำหนึ่งนะครับ เพราะว่า อ่าพวก เอ เอ เขาเยอะมาก ชนิดที่ว่าเยอะมากเลย เรียกว่าเยอะมากขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลย โอเคครับ เดี๋ยวจัดการปล่อยตอร์ปิโดใส่พี่จีนสักหน่อยแล้วกันนะ แล้วผมจะถอยหลังกลับมาให้เร็วเลย โอเค ถอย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 อุ้ยปล่อยไม่โดนปะโดนโขดหินปะโอ้เรียบร้อย เสียดายจัง แต่ว่ายังมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้านบนนะครับที่อ่าคอยปล่อยตอร์ปิโดเมื่อกี้ทำ damage ไปหมื่นสองถือว่าเยอะ ไม่เร็ว ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันเพื่อนเอ๋ย แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นควบคุมด้วยเฮลิคอปเตอร์แล้วกันครับ ต้องจัดการเรือใต้น้ำลำนี้ เจ้าฉลามใต้น้ำลำนี้ให้ได้ซะก่อน โอเค ล็อกเป้าหมาย แล้วก็ปล่อยตอร์ปิโดไป แล้วก็ถอยครับ ผมคิดว่าเขาจะต้องลงมาในการเติมออกซิเจนสักสักสักตอนหนึ่งอะเพราะตอนนี้เขาจะจบ เออเขาจะเขาจะเสร็จพวกผมแล้ว เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเค โหลดกระสุนรอ โหลดกระสุนรอเปลี่ยนเป็น เอ จี เอ็ม ครับ แล้วก็ยิงเข้าไป แล้วก็หลังจากนั้นกาดด้วยปืนกลครับ จิกหัวเข้าไป โอเคครับ สวย แล้วก็ถอยกลับมา นี่มันมารีวิวเรือหรือมามารีวิวเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่วะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ยิงจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำไปครับ แล้วตามด้วยปืนกล แล้วหลังจากนั้นด้วยตอร์ปิโดต่อไปครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนกลอีกที ต้องได้แล้วลำนี้อาลีเบิร์ก เอาแบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับอาลีเบิร์กร่วง แล้วก็ยังไงต่อดีเหลืออ่า ซี วี เขาลำหนึ่งเหรอ ได้เลย ชิวๆครับเกมนี้ ระหว่างนี้ผมจะพยายามที่จะเข้าใกล้เขามากกว่านี้แล้วกันนะ อย่างน้อยก็ขอใช้ปืนกลกาดสักหน่อยเถอะ คือไหนๆก็อวดโฆษณาของลำนี้เกี่ยวกับปืนอะไรนี้มาเยอะแล้วก็ขอสักหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับ เตรียมใช้จรวดต่อต้านเรือผิวน้ำล็อกและยิงครับ แล้วก็ตามด้วยปืนกลกราดเข้าไป โอเคสำหรับควีนอลิซาเบธบอกเลยว่าเจ็บหนัก ยิงรอบหนึ่งนี้น่าจะได้เดี๋ยวผมดู damage สักอ๋อไม่ทันแล้วมั้ง สี่หมื่นโอ้เจ็ดพันโอ้เมื่อกี้โดนไม่เต็มครับ ถ้าโดนเต็มนี่น่าจะแรงกว่านี้ damage ที่ทำได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อย กับอีก ห้า หน่วยนะครับผมได้ เอ็กซ์ พี มาทั้งหมด แปดพัน นะครับ แล้วก็เงินอีกแสนหนึ่งโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าลำนี้นะครับสำหรับอ่า ดี ดี นะครับผมหรือว่า Destroyer นั่นเองสำหรับอ่า Caio Duilio สัญชาติอิตาลีลำนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับ อาจจะทุลักทุเลไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็จบลงไปได้ด้วยดีนะครับผมก็ชนะไปเกมหนึ่งนะครับเอ่อบอทนี่นับไหมคือถ้าไม่นับก็จะเป็นเกมหนึ่งพอดี แต่ถ้านับก็จะเป็นสองเกมนะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับเกมในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากติดตามต่อเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงก็จะออกคลิปใหม่แบบพยายามที่จะออกให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปในวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า